มาครับ พาชม อันนี้เป็นดอกของแก้วมังกรนะครับ ใครเคยเห็นบ้างครับ นี่ ดอกสวยมากนะ สวยมากจริงๆเลย อันนี้จะเป็นสีขาวเหลืองนะครับ นี่ครับ ดอกสวยใหญ่ อืม นี่ครับ พามาชมครับ ดอกจะบานตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเช้ามาก็เหี่ยวแล้วนะครับ อืม สวยมากจ้า ใครเคยเห็นบ้างไหมจ้า อืม สวยมากๆเลย ดอกแก้วมังกรนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของลูก ลูกของเขานะครับ นี่ครับ เป็นลูกอยู่ตรงนี้ ดอกของเขาช่อจะยาวมาก เนี่ยครับ ช่อจะยาวมากเลย สวยๆเลย อืม สวยมาก สวยสดเลยนะครับ นี่พามาดูเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ อ๋อ เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมาก ถ้าจะเห็นได้ก็เห็นได้ก็ต่อเมื่อตอนกลางคืนอย่างเดียวนะครับ อันนี้จะเห็นได้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเช้ามาเหี่ยวหมดเลย อืม เลยต้องมาดักรอดูถ่ายกลางคืนครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ อ้าว สวยงาม ดอกแก้วมังกร